พับแบบนี้นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็หมุนค่ะ หมุนแบบนี้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้คอยกดไว้นะคะ ข้างล่าง แล้วก็อีกข้างหนึ่งคอยหมุน แล้วก็อีกข้างหนึ่งคอยผลักค่ะ ผลัก พับแบบครึ่งครึ่งแล้วก็ผลัก พับครึ่งแล้วก็ผลัก พับครึ่งแล้วก็ผลักแบบนี้นะคะ วนไปค่ะ วนไป ยิ่งยิ่งยาวยิ่งดอกสวยใหญ่นะคะ ยิ่ง ยิ่งใบเตยยาวยิ่งดอกสวยใหญ่ ถ้าเล็ก ถ้าใบเล็กก็จะได้ดอกเล็กนะคะ นี่แล้วก็มัดค่ะ มัดแล้วดึงให้แน่นนะคะ ตรงนี้ นี่จากนั้นก็แต่งใบได้เลย นี่เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด คอมเมนต์ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม บุ่มเอา